มีน้องคอมเมนต์มาบอกว่า พี่เอคะ สอนพับชั้นวางของกระดาษแบบเล็กๆน่ารักหน่อยค่ะ ขอมาก็จัดให้เลยนะ เราจะใช้กระดาษ เอ สี่ ในการพับ ขั้นตอนแรกพับกระดาษแบบนี้ แล้วก็ตัดส่วนที่เกินออก ก็จะได้เป็นกระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ ขั้นตอนที่สองพับมุมเข้าไปให้เป็นรอยพับ ก็จะได้รอยพับแบบนี้นะ ขั้นตอนที่สามพับสี่มุมเข้าไปตรงกลาง แบบนี้ มุมที่หนึ่ง ต่อไปก็มุมที่สอง มุมที่สาม แล้วก็มุมที่สี่ ต่อไปขั้นตอนที่สี่ ให้พับขอบทั้งสี่ด้านเข้าไปตรงกลาง แบบนี้นะ ขอบด้านที่หนึ่ง ขอบด้านที่สอง จากนั้นก็คลี่กระดาษออกแบบนี้ แล้วก็พับขอบด้านที่สามและสี่เข้าไป อย่าลืมรีดกระดาษให้เป็นรอยพับด้วยนะ เราก็จะได้รอยพับแบบนี้ ต่อไปขั้นตอนที่ห้า ให้ดึงปลายกระดาษสองฝั่งนี้ออกมา แล้วก็ดันด้านข้างเข้าไปทั้งสองฝั่ง เพื่อทำให้เป็นรูปร่างกล่อง กดด้านข้างเข้าไปแบบนี้เลย จากนั้นก็พับด้านบนลงมาในลักษณะนี้ พับลงมาแล้วก็จัดทรงให้สวยงามสักหน่อย ส่วนอีกด้านก็ทำเหมือนกันเลย กดด้านข้างเข้ามาแล้วก็พับลง จากนั้นก็จัดทรงให้สวยงาม ก็จะได้เป็นรูปร่างกล่อง วันนี้จะทำสามชั้น ก็ทำแบบเดียวกันสามอัน แล้วก็วาดลวดลายตกแต่งสักหน่อย ถ้าอยากได้หลายชั้นก็ทำหลายอันนะ ก็จะได้ตัวชั้นที่เป็นกล่องแบบนี้ ส่วนเสาก็นำดินสอ หลอด หรือตะเกียบก็ได้ มาพันกระดาษในลักษณะนี้ ม้วนขึ้นไปให้ยาว ได้ขนาดตามต้องการแล้วก็ตัดออก ใช้กาวติดให้แน่น ทำสี่อันแบบนี้นะ จากนั้นก็ประกอบเข้าด้วยกัน โดยการใช้กาวติดให้แน่น ติดด้านหลังสองเสา ส่วนด้านหน้าก็ติดสองเสาเหมือนกัน ติดกาวให้แน่นเลยนะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย ชั้นวางของกระดาษเล็กๆน่ารัก ทำง่ายๆเลย ลองไปทำดูได้นะ